ในฐานะ เชคุลอิสลาม แปลว่าอะไรเชคุลอิสลาม ถ้าในวันนี้เข้าใจไหมคำว่าเชคุลอิสลามก็คือ ตำแหน่งประมุขของมุสลิม คำคำนี้แม้กระทั่งเข้ามาสู่ประเทศไทยก็มาจาก เปอร์เซีย มาจาก อิหร่าน มาจาก ชีอะห์ เพราะในโลกของซุนนีเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการ ถือว่าเป็นที่ปรึกษา ของผู้ปกครองเนี่ย จะเรียกว่ามุฟตี จะจะไม่เรียกว่าเชคุลอิสลาม มีสองที่ที่เรียกว่าเชคุลอิสลามหนึ่ง ตุรกีในยุคสมัยการปกครองของออตโตมันหรืออุสมานียะห์ สองคือราชวงศ์ ซาฟาวียะห์ เรียกที่ปรึกษาระดับสูงทางศาสนาว่าเชคุลอิสลามและไอ้ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมาจากเปอร์เซียมันไม่ได้มาจาก ตุรกีเพราะตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนแรกของประเทศไทยเนี่ยมาจาก มาจาก อิหร่านแม้ว่ากำลังจะบอกว่าก่อนหน้านั้นมีมาแล้วนะครับต้องการจะบอกว่าชีอะห์เนี่ยมันไม่ได้เข้ามากลุ่มแรกในประเทศไทยหรอก เขาบอกว่ามันไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยก่อน มันมีคนกลุ่มอื่นเข้ามาก่อนจุฬาราชมนตรีก็มีมาก่อน นะนักนัก วิชาการมุสลิมซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์ เราบอกไม่เป็นปัญหาเราไม่ทะเลาะกันหรอกว่าใครมาก่อนมา หลังมันไม่ใช่สาระสำคัญที่ต้องมานั่งคือมันไม่ได้เหรียญทองอ่ะ โอ้ยพวกเราเข้ามาก่อนเลยเรามาจาก มาจากไหนไม่รู้อินเดียหรืออะไรไม่รู้เข้ามาเนี่ยชาฟีอีเข้ามาจากทางใต้ก่อนแล้วค่อยเข้ามา มันไม่มีการแจกเหรียญทองหรอก เราก็ไม่ว่าคุณมาก่อนก็ได้ นะ ไม่รู้จะด้อยค่าเราถึงไหนกันเนาะ แค่ตรงนี้ก็รับไม่ได้อะรับไม่ได้มันมันมายังไงทีนี้เนี่ยบางพวกคิดว่าเราเพิ่งมาวันสองวันนี้มั้ง แต่ประวัติศาสตร์สยามประเทศก็บอกว่าจุฬาราชมนตรีปฐมจุฬาราชมนตรีคนแรกเป็นชีอะห์ คุณต้องการคุณไม่ต้องการคุณก็ต้องยอมรับ ใช่ไหมคุณจะชอบคุณจะไม่ชอบคุณจะบอกได้ว่าเชคอามัดโกมีไม่ใช่ ชีอะห์ ไม่เป็นไรพวกคุณมาก่อน นะพวกคุณมาก่อนเขาบอกเลยว่าสายชาฟีอีนี่มาก่อนเลยอย่าเข้าใจผิดชีอะห์มันไม่ได้มาก่อน โอเค สันล้ำนะเอายอมรับก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ได้หวังเหรียญทองจากการเข้ามาก่อน นะไม่มีใครมอบเหรียญทองให้เราหรอกแล้วก็คงไม่ได้ถึงขนาดว่าภูมิใจมากเลยเราเข้ามาก่อนเอาประวัติศาสตร์คุณอยากพิสูจน์ตรงไหนก็แล้วแต่แต่จำตำแหน่งจุฬาราชมนตรีซึ่งถือว่าเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยที่ถูกรับรู้อย่างเป็นทางการและพิสูจน์ได้ทางประวัติศาสตร์ด้วยก็คือท่านเชคอาห์มัด โกมีและมีอยู่มาถึงสิบสามท่านด้วยกัน พี่น้องซุนนีส่วนหนึ่งไม่รู้นะครับว่าสิบสามคนแรกที่เป็นจุฬาราชมนตรีเนี่ยเป็นชีอะห์สิบสองอิหม่าม